สวัสดีอยู่รายการสวัสดีบอยผมว่าผมแค่ไป4รอบแบบมีปัญหาทุกรอบเลย วันนี้ก็จะมาแก้นะฮะ เสียงดังนิดนึงนะ ปิดแม่ง โอเคครับ ไปเลยฮะ ไปสตาร์ทเกมกันเลยนะ ก็ผมขอข้ามนะ ก็รถเราชนนะ ไม่ข้ามกันไม่ข้ามกันนะหลีกฟังกัน ประมาณว่านะ เรารถชนนะ โอเค ก็นะฮะ กด E ค้างเพื่อซูมนะ แต่ว่า เราไม่มีไฟฉายนะ โอ้ยเจ็บ กด F เป็นการเปิดไฟฉาย แต่ตอนนี้ไม่มีอะ นี่จะแทบแฟลชไลท์ เราจะ โอ้ อากาศเช้ารถชนนะ หาคนมาซ่อมมา เราก็วิ่งไป สังเกตว่า ตอนแรกผมเล่นเกมนะ ผมคิดว่านะ มีเสา มีแบบ อย่างน้อยมีเทคโนโลยีอ่ะ มันก็น่ามีคนช่วยเว้ย มีรถ มีอะไร นะ แต่แม่งไม่มีครับ สิ่งที่เราเจอคือไอ้ผอมสูงนะ เป็น The Dream นะ วิ่งไปเรื่อย เราวิ่งนะ อากาศเช้าอยู่ไม่ต้องกลัว ไปเรื่อย ไป ไป let's go ครับ นี่กดชิปเยอะๆไม่จะกลายเป็นอะไรวะ sticky key อะ เหมือนติ๊งติ๊งเยอะ โอ้ เจอรถอะไรอะ รถจี๊ป ซูม ซูมแม่ง แมป ซูมนิดเดียว ไปเรื่อย ทีนี้บอกให้เลยนะว่าโคตรของโคตรหลอนนะ ผมเล่นเอาลาสมานะ เล่นเกมอะไรแต่มีอะไรมา ผมเล่นเกมนี้แป๊บเดียวผมก็รู้สึกอยากเลิกจริงๆ แบบบรรยากาศมันทำให้น่ากลัวมาก รวมกับเพลงที่บิวนะ เทียบเอาลาสนี่ผมว่าเอาลาสเทียบไม่ติดนะครับ สำหรับผมนะ เอ้ย ทำไมมันมืดๆวะ เดี๋ยวนะ มันเริ่มมืด อ๋อ เมฆบัง นี่ก็คือบ้านที่เราต้องไปฮะ แล้วตอนนี้ผมความรู้สึกผมว่าจากตอนแรกนะไม่เช้าครับ มันไม่เย็นแล้วครับ มึงเย็นแล้ว อ๋อ ตัวการ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว มึงมืดเร็วจังวะ ช่างเถอะ เราเข้าไปในตัวบ้านเดี๋ยวครับ เอาตรงๆนะ ผมเล่นมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกไม่อยากเล่นต่อ ไม่อยากจริงๆแล้ว คือเกมมัน คนสร้างเนี่ยครับ โอเคครับ ผมจะมาเล่าต่อนะ คือเรื่องของ Slender Man ฮะ มันมีอยู่ว่า ได้มีทำการ ส่ง ใครไม่มาวาดรูปขี้ก้างอะไรแถวนี้วะ โอ้ ตัว ก็เจอแบบไอ้หำเนี่ยแล้วก็ตัวอ๋อเพื่อความสดชื่นกูปิดดีกว่าไอ้สัส อะไรอะ โทรศัพท์นี่คืออะไร เฮ้ย อ๋อไปฉายครับ ขวา ตืดตืดตืด ปิดแม่ง เปิดปิดเปิด เฮ้ยไม่อยากเล่นต่อจริงๆกันเนี่ย ผมจะพยายามไม่มองกระจกนะ ใครวะ ซาร่า ที่ที่ไหนเนี่ย
Zero new messages. One old message. Hey Kay, CR again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around.
ไม่มีอะไรใช่ไหม จะได้ไปจากที่
It'll be good when Lauren gets through to help you sell the house.
นี่อ่ะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะ ครับ
Take a little load off your mind. Give me a call when you get the chance.
ช่างมันนะ โอ้ยจริงๆอ่ะกูไปต่อจริงๆอ่ะเนี่ย
Press 1 to delete.
นี่ฮะ
2 to return to the main menu.
จะหยิบ กุญแจนะฮะ โอ้ย ไม่อยากเล่นต่อแล้ว ขอโทษ โอ้ย แป๊บนึงนะเก็บมาต่อเลยครับ ตืดมาดิผี What the fuck มาเลย มาไหนวะ Slender Man นะ มุ้ยสัตว์ขี้ก้าง ไอ้ขี้ก้างว่าลูกกาก เก็บ หัวอะไร มาดิ โอ้ ติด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  โอ้ย อยู่ไหน ว้าว ใช่นะครับ ดูเหมือนว่าเกมเพลงก็ไม่ช่วยผมกลัว หายกลัวตอนนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมไม่กล้าออกจากบ้านแล้วครับ คือเหงื่อแตกแล้วตอนนี้เอาตรงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ โอ้ย คนสร้างมัน ถือว่าใช้ได้นะการที่ทำให้ฉากมันดูน่ากลัว ผมเล่นเอาร้านนะคะผมเล่น Amnesia นะคะรู้สึกว่าเกมนี้แหละครับที่ทำผมกลัวสุดละ คือตอนนี้ เหงื่อแตกจริงๆนะเนี่ย คือยิ่งเกมพวกนี้ jump scare มันเยอะครับ Outlast ก็มีครับ แต่มันไม่ทำให้ผม คือเข้าใจปะคำว่าตกใจอ่ะกับเพราะว่ารู้สึกกลัวมันต่างกันเกมนี้มันผมรู้สึกกลัวครับแต่นะผมตกใจอ่ะไอตอนที่เจอ Outlast แล้วแม่งไออ้วนมา แต่ก่อนที่ผมเจอไอ้อ้วน นะฮะกับตอนที่เปิดประตูมาเจอไอ้ผีหัวขาดแล้วผมยังไม่รู้สึกกลัว เท่านี้เลยนะเอาตรงนะผมขอจริงๆ เกมเนี้ย ผมขอไปรวบรวมกำลังใจกันนะ แล้วผมจะมา cast part ต่อไปครับขอโทษจริงๆฮะคือบางคนอาจจะบอกมึงไม่กลัวมันจะเล่นทำไมเว้ยก็ขอโทษด้วยครับ part หน้าจะแก้ไข part หน้าผมจะไม่ใช่ part หน้าจะแก้ไขผู้ผิด part หน้าจะลองเล่นดูใหม่อ่ะ แต่ต้องอาจจะมี เพลงนิดนึงนะขอโทษไม่เปิดเพลงดีกว่าต้องรวบรวมความกล้าใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ sub ด้วยนะครับสวัสดีครับเฮ้ย